สวัสดีครับ วันนี้จะมาต่อ ในการใช้สเกลนะครับ เราไม่ต้องมาพิมพ์แบบนี้นะครับ ปกติเราหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่พิมพ์เนาะหลาย ๆ ท่านยังพิมพ์อยู่นะครับ Layout อ่ะสามารถทำ auto ได้เหมือนกันนะครับ แทบจะ auto ทุกอย่างแล้วนะครับอันนี้ตัวนี้ผมเขียนไว้เป็นตัวอย่างเฉย ๆ นะครับ ให้ดูนะครับ เพราะเวลาเรากันพลาดนะก็คือแบบงานเราเร็วๆด่วนๆอ่ะบางทีเราลืมเขียนตรงนี้นะครับ ลืมเขียนสเกลลืมเขียนอะไรพวกนี้นะ วิธีการทำ auto ไม่ยากเลยนะครับ ทีนี้เราให้เรามาเลือกตรงที่ Label นะครับ เลือก Label ลากเข้ามานะครับ ลากมานี่ ลากมานี่เสร็จนะครับ แล้วก็ติ๊กได้เลย มันจะขึ้น face ให้เราเลือกถูกต้องไหมครับ ทีนี้ให้เรา drop เมนูตรงมาเนี่ย จะมีเมนูเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ drop เมนูลงมาให้ไปที่ viewpoint นะครับคำว่า viewpoint แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ คำว่า scale เนี่ย ตัวล่างเนี่ย radio นะครับ แล้วก็ติ๊กออกเนี่ย ก็จะได้สเกลที่มาตรฐานแบบนี้นะครับ ให้เราดูด ค่าสเกลเดิมมาเนี่ย ดูดฟอนต์ดูดฟอนต์นะเราจะไปดูดฟอนต์มา วางไว้ที่ตำแหน่งของเราที่เราจะใช้งาน ทีนี้จะมีเส้นทึบอยู่ในลักษณะนี้นะครับและเส้นทึบอยู่เนี่ยให้เราเลือกก่อน select ไปก่อน แล้วก็จากนั้นให้เรา ไปที่ shape นะครับคำสั่ง shape style ทีนี้มาเลือกเส้นให้มาเลือกตรงนี้ เส้นทึบลากลงมานะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆพี่ๆจะใช้ คำสั่งอะไรก็ตามนะครับ อยู่ที่ไอเวอร์ชันไหนก็ตามนะครับ ก็จะทำแบบเดียวกันนะครับ25 24 25เนี่ยเหมือนกันมันอ่านค่าสเกลได้ก็คือสเกลตรงนี้นะ ให้เราเลือกแบบนี้นะครับ ทีนี้มันจะง่ายสำหรับเราเวลาเราทำงานนะ ไม่ว่าเราจะทำข้างนอกหรือข้างในก็ตามนะ ที่คำสั่ง label เนี่ย ใช่ไหม radio แบบนี้ง่ายมากนะครับนี่เร็วมากนะครับ แล้วก็เร็วด้วยนะครับ เราไม่ต้องมาเขียน scale rescale ว่าเท่าไหร่นะครับ วิธีการทำก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนทุกท่านที่กำลังเขียนแบบอยู่นะครับ แล้วก็ลืมสเกลตรงนี้ตลอดนะครับ วิธีนี้จะง่ายขึ้นและสะดวกขึ้นนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ